แต่เกมนี้มันปิด UI ได้ไหมเนี่ยโอ้ยทำไมมันกระตุกงี้ เกมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นะฮะ Streamer Mode นะ ก่อนนะครับ อุ้ย เอ้า ยังไม่ทันทำเฮลอะไรเลย อยู่ๆก็ยิงผมแล้วอ่ะ เดี๋ยว <laughs> มาจากไหนนี่ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ เว้ย โดนเหลา วันนี้เราอยู่ในเกม KAT นะครับผม ไม่ใช่แมวนะครับผม ยิงไม่โดนนะ มันไม่มีชิปล็อกเลยในมือถืออะถ้ามีนี่ดีเลย ปุ่มยิงหน่อยก็ได้นะครับจริงๆอะ ไว อยู่ๆเพื่อนก็ตาย ดูดิดิ โอ้ย ขอไปเล่นแป๊บเดียวก็พอนะผมว่าขี้เกียจเล่นเยอะนะ เว้ย โอ้ย นะฮะไม่มีคนยืนนิ่งเลยทุกคน แป๊บหนึ่ง ดื่มน้ำแป๊บเดียวน้ำมาช่วยอะไรไหมนะถามจริง ไม่โดน ในมือถือเล่นยากกว่าในคอมอีกนั้น <laughs> จริงครับผม งั้นผมว่าตรงนี้น่าจะมีคนหนึ่ง ไหว อ๋อ มันอยู่บนบ้าน อ๋อ มันขึ้นมาทำอะไรมันนั้นนะ ว้าย มาจากไหน ต้องระวังไอ้ตัวบนบ้านนะผม ถ้ายืนนิ่งอย่างงี้ยืนนิ่งอย่างงี้ก็หัวโยกเลยครับบอกเลย อยู่ไหนนะไอ้ตัวอยู่บนบ้านนะเจอแล้ว เจอมึงแล้ว เจอแล้ว ขึ้นไปทำอะไรมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปวะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันกระโดดงั้นน่ะ โอ้ย เวลอัพเฉย ผมว่าไม่ใช่แล้วมันโปอะไรอย่างเงี้ย มานี่เลย มานี่เลยไอ้สปอนบ๊อบ โอ้ย ไอ้บนว่านอีกแล้วเหรอ ไอ้ตัวเนี้ย มันโปปะเนี่ย มันโปปะเนี่ย นี่แน่ ปาไปไหนนะเฮ้ย วาย ไอ้มือไอ้ระเบิดนี่อีกแล้วอ่ะเฮ้ย อะไรเนี่ย พอแล้วไม่เกียจเล่นแล้วอ่ะอีกสักคิวนึงแล้วกัน ขอคนนิ่งๆอีกสักคนนึงเพราะว่า ดูดิเนี่ยโอ้โห ตัวนี้อยากอีหลังยิง เนี่ยไอ้ target เนี่ยมันขี้โกงอ่ะทุกคน ขอดูมันก่อน
2,000 years later.
มีระเบิดแล้วเล่นเยอะก็อย่างนี้แหละไอ้พวก นี่เนี่ยโอเค ครบ <laughs> ได้คิวตาม ได้คิวแล้วนะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เลยกันนะเพราะว่าขี้เกียจเล่นแล้วนะฮะเล่นแล้วก็หัวร้อนนะครับผม